เออได้ได้จักโตค่ะได้ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
<laughs> ว่ามันอีกาอีนกมันเอาไปกินหลายโตแล้วบ่ อุ้ยได้ปลาอ่ะอ่ะเดี๋ยวมันลอยอยู่นั่นน่ะนั่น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 เห็นปะ อ่ะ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  นี่นี่นู่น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  เห็นเห็นแต่หลังเนี่ย เอาเอาเบิ้ง บ่ถึงค่ะบ่ถึงเห็นหลังมันอยู่นั่นน่ะอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่สองตัว โอ้ยหลายตัวอยู่นี่น่ะ
หลาย
อ่านั่นเห็นแต่หลังมันลอยน้ำอยู่นั่น อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยยกขึ้นเลยค่ะยกขึ้นเลยค่ะโอ้ยไม่ทันมันนู่น
นี่มาดูนี่
โอ้ยถ้าหนูใส่ขาสั้นหนูจะลงอยู่ จุดนี่ได้อีกแล้วค่ะ
มามาดูมาดูมาดู
โอ้พอได้เยอะเลย อ้า
เอาลง
โอ้โห ดูค่ะดูดูค่ะดูค่ะ โอ้โหเยี่ยมมาก
เอา เอาลงใส่ลงใส่มามา
นี่นะเอาลงไป
ปาด เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งปลา โอ้ยเป็นตะปิ้งแซ่บแท้ <laughs>
เอา
ช้างนี่เป็นผู้ยืนเบิ่ง <laughs>
ปลา ปลากำลังคอด
ปลาคอนค่ะปลาคอน มาเอาปลาคอนค่ะ
อย่ารื้อบ่อรื้อบ่อเดี๋ยวลงใหม่
น้ำมันเริ่มลดค่ะเดี๋ยว นกตัวขาวๆนะมันเที่ยวมามาแซวมาจิกไปกิน เออเออก็ดีเนาะพรุ่งนี้จะได้บ่ตึกเนาะ
แต่ว่ามันสิตายติ
เอ้า
ขังน้ำไว้ขังไว้
ขังน้ำไว้มันก็ตายอยู่บ่อ่ะ
ตายตาย
เอาเหรอ ตายก็ไม่เป็นไรมันก็สดอยู่ตายแล้วก็เข้าตู้
ตรงนี้อีก ดูอีก
เมื่อกี้ได้ทั้งหมดกี่ตัวประมาณห้าหกตัวได้ไหมโอ้ยได้ได้ได้ตัวหนึ่งอ่ะยังเอาไม่หมด ที่แรกว่ามันสิบ่มีเนาะหนูแนมเบิ่งน้ำใสๆนึกว่าสิบ่มีป่า
เอาขวดใหม่มาวางไว้กระสันปลา
ใช่
นกครับ
คาซันมันเห็นไงเอาฟดไม้ไว้มันจะได้ซ่อนได้เพราะว่าน้ำมันใส แดดร่มลมตกพอดี อากาศเย็นๆ มื้ออื่นก็สวนเพิ่นมากินข้าวเที่ยงเลยบัดนี้
แม่นแม่น เชิญคณะครู
หนูก็สิปิ้งปลาถ่า
โรงเรียนผู้สูงอายุ มาทานข้าวเที่ยงเลย แต่ว่าใบไม้หลาย บ้านออกบ่
ได้จักโตละอ่ะพอพอหาโตบ่
อ๋อ นี่ตรงนี้อีก
หน้ามันคุ้นแล้วมันก็เลยแนมมาเห็นสงสัยมันไปฝั่งนู้นแล้วมั้งคะหนูมันอาจจะไปฝั่งนู้นแล้ว
เอาตรงนี้ก่อน
อ่ะลองเบิ่งค่ะ แต่แต่ว่าบอนั่นเนาะบอลโบบะโบบะอยู่นะ
เราต้องเอาถังใส่ถังน้ำแข็งไว้ เอาน้ำแข็งใส่ถัง
ก็ได้ ก็เอาเอาน้ำแข็งตัวนั้นน่ะ มาใส่ไว้ในถังเลย เราเรามีถังน้ำแข็งเล็กอยู่ก็เอากบเอาลงโหลดค่ะ เอาทับเอาน้ำแข็งในหั่นทับไว้เลย เพราะว่าอ่าย่ามันตายเป็นว่าค่ะถ้าขัง ถังน้ำแข็งที่เราไม่ได้ใช้น่ะ อยู่ใต้แค่น่ะ เอาปลาใส่ถุงลงแล้วก็เอาน้ำแข็งโปะเลย โปะเต็มถังไปเลย อันนี้ปลาซิวน้อย เต็มเลยเนี่ย
พอได้ปล่อยปลาซิวลงน้ำอยู่ ตอนช่วงปลาขอน
นี่ถ้าสมมติว่าน้ำมันลดนี่สิได้ปลาซิวได้เนี่ยเนาะค่ะเนาะถ้ามันขอนเนี่ยมันจะเหลือจากนกไหมล่ะ
ทั้งหอยพร้อมเด้
แล้วนกก็กินมันหมด
อ่ะถอยถอยนี่เอานี่แหละ
อาเดินมามันก็ไปแล้วนี่พออ้อ มันไปนู่นแล้ว
บางทีมันเกิด มันอยู่แบบนี้
อ่ะลองวันดู
ถอยถอยมาทีนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยว
ไม่มี ไม่มีสักตัวมันไปแล้ว อุ๊ย นี่บอนอยู่นี่ว่าหรือยังไง โอ้
มันอยู่ตรงนี้
<laughs> มีอยู่นี่ เออบอนอยู่นี่วะ เออ มันก็อยู่อยู่นี่นะ
ไม่มีที่ไป
โอ้ ขนาดวานบ่กลมเด้นี่
เอ้ย กลมอยู่
<laughs> โอ้
ได้สามในสี่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ อ้าว ตรงไหนดีตรงนี้นี้
เอาเอาใส่น้ำไปดี
โอ้ยนี่ตัวหนึ่งร้อยขึ้นอยู่นั่นโอ้ยนู่นนู่นมันร้อยนู่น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  โอ้ยังมีเหลือหลายตัวอยู่ตัวนี่
มันถึงที่ตรงมันจะไป
หันหลังให้กล้อง
ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ แต่ถ่ายวิดีโอ แต่มันยาวส่งไม่ได้หรอกนอกจาก เอา
ปลาหมอ